สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาตั้งแต่เช้าเลยครับ ผมพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งคันเพิ่งเข้ามาคือ เจ้าหน้ายาวครับ เพื่อนๆครับนี่คือ Toyota Commuter ปี สิบเก้า เครื่อง สองจุดแปด หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าม้านะเพื่อนนะ เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้เดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆคันเลย เป็นคันแรกที่เข้ามาในโกดังเรานะครับเพื่อน อ่ะดูภายนอกก่อนนะ สีบรอนซ์เงิน ล้อเป็นล้อกระทะมีฝาครอบล้อเพื่อนนะ ครั้งแรกนะครับที่เข้ามาในโกดังเรานะครับ ก็ราคายังไม่ได้เปิดมานะครับเพื่อนๆ รถหมดปลดระวาง โอ้โห สวยงาม คันนี้เพิ่งหมดวาระการเช่ามานะครับ สวยมากเพื่อนๆ คันนี้บอกเลยถ้าใครได้ไปคนคุ้มผมว่าคุ้ม โคตรคุ้มเอ้ยมาดูภายในกันนิดนึงครับ ประตูนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าหมดเลยนะเพื่อน กุญแจเป็นกุญแจลูกบิดนะ พอดีส่วนกลางเขาเก็บไปแล้ว โอ้โห เลขไมล์เพื่อน มันอาจจะมัวๆหน่อยนะ ผมอ่านได้ฟัง หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม กิโลครับเพื่อนๆ สวยงามมาก นี่ครับเกียร์ออโต้แบบนี้เลยเพื่อนๆ โอ้ ที่สำคัญครับ สี่แถวครับเพื่อนๆครับ สี่แถวนะเพื่อนๆนะ มาไปดูฝั่งนั้นกัน โอ้โห มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ถามผมมาว่าเจ้าหน้ายาวจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ปี สิบเก้า ก็เริ่มหมดปลดระวางเริ่มมากันแล้วนะครับ ก็ ตามที่เห็นเลยสภาพรถงางฟ้านะครับผมอ่ะมาดูเอกสารกันนิดนึงนะครับอ่ามานี่ครับ ปี สิบเก้า แท้นะครับ คอมมิวเตอร์เครื่อง สองจุดแปด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านั่นเพื่อนนะ ตามที่เห็นเลยนะครับ ส่วนเอกสารเล่มนี่ครับ พร้อมทุกอย่าง everything แต่ราคายังไม่ทราบนะครับ ก็เดี๋ยวรอส่วนกลางเปิดมานะครับว่าราคาเท่าไหร่ อ่ะ มาดูภายในกัน นี่ มันน้องๆ Majesty เลยนะครับ เพราะ Majesty เนี่ยก็ใช้เครื่อง สองจุดแปด เช่นกัน แต่ว่าตัวเขาจะมีขนาดที่กว้างกว่า Commuter นะครับ แล้วก็การใช้งานจะต่างกันนิดนึงก็คือตัว Majesty เขาจะเป็นรถตู้ วี ไอ พี นะครับ สี่แถวครับเพื่อนครับ โอ้โห สวยกริบ รถเพิ่งมา ราคาก็ยังรอเช่นเดิม เพื่อนๆคนไหน มองไว้หาไว้ก็ ทักผมไว้หรือว่าติดตามผมไว้นะ เดี๋ยวส่วน ข้อมูลหรือราคา มาเมื่อไหร่ inbox มา เดี๋ยวผมตอบให้ แต่ว่าตอนนี้รถ เพิ่งเข้ามานะเพื่อน นะครับ ดู กริบกริบเลย นี่คือรถเช่านะครับ เป็นรถเช่าหมด ระวางเริ่มมาแล้วปีสิบเก้าเพื่อน นี่สี่แถว ยาวๆ สี่แถวยาวๆ โอ้โห สวยงาม สวยงามมากเพื่อน ก็ใครสนใจก็เหมือนเดิมครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เพื่อมาพูดคุยและรายละเอียดกัน สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ